ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ แนวทางนี้ให้นะ ไม่การันตีนะ ว่าจะมาทุกครั้งหรือทุกรอบ อ่ะ ได้อยู่นะคะทุกคน เห็นไหม ปิ้ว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  มาวินนะ เขาบอกแล้วว่าวินให้วินห้าตัวก็พอ วินห้าตัวก็เกรงใจอยากให้วินแค่สี่ตัวแต่มันทำไม่ได้นะทุกคน อ่ะ รอบต่อไปกันเลยนะคะ สี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้า สี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ด ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้า แมงเม่ามาอีกแล้ว
น้ำพี่เก็บไปแล้วเหรอ
ไม่รู้จ้ะ ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่รู้จ้า อืม นี้วินห้าตัวจริงๆ <laughs> กลับแล้ว วันนี้กลับไวนะ <laughs> แมงเม่าใหม่แหละ แมงเม่าบินเข้ากองไฟอีกแล้วจ้า อ๋อ ดูดูโอ้โหเยอะมากเลยอ่ะ นะคะ อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ ชอบตามนะทุกคนไม่ชอบผ่านนะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกคน รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ